อืม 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 บางทีฉันอาจจะลองเชื่อใจเขาดูก็ได้นะ ลู่ลี่หยาง พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานนะ ที่รักคนดีของฉัน ขอรอบสุดท้ายอีกรอบนะ บ้านตระกูลฟู่ห้องนอนฟู่ถิง อย่าร้องสิ ร้องแล้วจะมีประโยชน์อะไร ทำไมพ่อต้องทำแบบนี้กับหนูด้วย ไม่นึกเลยว่าเขาจะตบหนูเพื่อคนนอกคนหนึ่ง คนนอกงั้นเหรอ ผลการตรวจออกแล้ว ยืนยันว่าถูกต้อง เธอเรียกเขาว่าพ่ออย่างที่ทุกคนรู้ คนนอกคนนี้ต่างหากที่เป็นลูกสาวแท้ๆของเขานะ ลูกสาวแท้ๆน่ะ พี่หมายถึงกู้อี้เสวยเหรอ เธอจะมาเป็นลูกสาวแท้ๆของคุณพ่อได้ยังไง ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ความจริงก็เป็นแบบนี้ล่ะ กู้หวานเคยเป็นคู่หมั้นของคุณอา เมื่อก่อนก็มาที่บ้านบ่อย พี่ยังจำเธอได้บ้างนิดหน่อย ซีเผิงชอบหรือเปล่า ขอบคุณครับคุณอาคนสวย ผู้ซีเผิงวัยเจ็ดขวบ ต่อมาก็ไม่รู้ทำไมพวกเขาถึงเลิกกัน กู้หวานถอนมั่น คุณอาก็แต่งงานกับคนอื่น จากนั้นฉันก็ค่อยๆลืมกู้หวานคนนี้ ไปจนกระทั่งได้เจอกับกู้อี้เสวย เธอเหมือนกับกู้หวานมาก คุณอาก็ดีต่อเธอมาก พี่ก็ค่อยๆเดาเรื่องไปเรื่อย พี่คิดหาวิธีแอบขโมยเส้นผมของคุณอากับกู้อี้เสวยไปตรวจ ดี เอ็น เอ เมื่อกี้นี้ผลการตรวจออกมาแล้ว ตรงกับที่พี่เดาเลยล่ะ ฮะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ พวกเขาคือพ่อลูกแท้ๆเหรอ ฉันไม่เชื่อ ถิงถิง เธอเต็มใจที่จะพึ่งพาอาศัยคนอื่นแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอ หญิงคนนี้ไม่ได้แค่แย่งพี่ลี่หยางของเธอไป ตอนนี้เธอยังแย่งพ่อของเธอ และตระกูลฟู่ไปด้วยนะ ไม่ ไม่ ฉันไม่ยอม <laughs> งั้นก็ช่วยพี่สักครั้งได้ไหมล่ะ พี่ก็จะช่วยให้เธอได้สิ่งที่เธอควรได้กลับคืนมาด้วยเหมือนกัน สองวันต่อมางานเลี้ยงวันเกิด ผู้เจิ้งชุน คุณนายลู่มาแล้ว คุณนายลู่สวยจังเลย พวกเขาเหมาะสมกันจริงๆ คุณแม่คุณอาฟู่ คุณอาสุขสันต์วันเกิดค่ะ ของขวัญที่เราเอามาให้คุณวางอยู่ท้ายรถค่ะ สิ้นเปลืองเลยนะ เราเป็นผู้อาวุโสเห็นพวกเธออยู่สุขสบายก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว ฮึ คอยดูเถอะว่าอีกเดี๋ยวเธอจะยังยิ้มได้อีกหรือเปล่า คุณอาคุณป้าฮะ ผู้อาวุโสฉลองวันเกิดจะไม่มาก็ไม่ได้ ขออภัยที่เรามาโดยไม่ได้รับเชิญนะคะ อืม เข้าไปกันเถอะ ทำไมผู้ชี่เผิงถึงยังกล้ามางานเลี้ยงอีก ได้ยินว่าคุณอาฟู่ไม่อนุญาตให้เขาเข้ามาที่บริษัทกับบ้านตระกูลฟู่อีกแล้วไม่ใช่หรอคะ เขาก็มาถึงที่แล้วจะไล่ต่อหน้าแขกก็ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มีผมอยู่ด้วยทั้งคน คุณป้าแค่ขอให้เราจัดการให้กู้อิสเวมีเรื่องอื้อฉาวกับผู้ชายคนอื่น ถ้าเธอรู้ว่าพี่ใส่ร้ายลู่ลี่หยาง เธอคงจะไม่ จะกลัวอะไรล่ะ ฉันไม่ได้โง่นะ เย่มานชิงให้ฉันใส่ร้ายกู้อี้สวย ในอนาคตลู่ลี่หยางก็จะต้องคิดบัญชีกับฉัน เธอจะใช้ฉันเป็นแพะรับบาปแน่ๆ ในเมื่อเธอใจร้าย ก็อย่าโทษว่าฉันไม่ยุติธรรมก็แล้วกันนะ คุณชายชี่เฟิง คุณหนูพูดถึงดื่มจนเมาแล้วคุณรีบไปดูหน่อยเถอะครับ รู้แล้ว เธอพาถิงถิงไปพักผ่อนที่ห้องหน่อยนะ อืม นี่เป็นแก้วโปรดของประธานลู่ เอาไปให้เขาทีสิ ได้ครับ ลี่หยาง วันนี้ดื่มเยอะไปแล้วนะ แก้วสุดท้ายแล้ว ดื่มจนเมาแล้วก็อย่าให้ฉันต้องลากคุณกลับไปก็พอ อืม สำเร็จแล้วใช่ไหม แน่นอน พวกพี่ๆเป็นคนจัดการวางใจได้ อืม <laughs> ฉันพาถิงถิงไปที่ห้องนอนของลู่ลี่หยางแล้ว ลู่ลี่หยางดื่มเหล้าที่ฉันใส่ยาไปแล้ว ฉันจะหาวิธี ให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องเธอ ช่วยฉันรั้งกู้อี้เสวียด้วยนะ คราวนี้ฉันจะทำให้ชื่อเสียงของลู่ลี่หยางพังยับเยิน <laughs> อี้เสวยเดี๋ยวก่อนคือว่า มีอะไรหรือเปล่าคะ ลู่ลี่หยางไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่นานขนาดนี้แล้วยังไม่ลงมาอีก ฉันคงต้องขึ้นไปหาเขาแล้วล่ะ อ้า เหมือนจะเป็นเสียงของถิงถิงเลย คงไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอกมั้ง ฮะ เกิดอะไรขึ้นถึงถึงอยู่ในห้องของลี่หยางได้ยังไงแถมยังล็อกห้องอีก รีบไปตามคนมาไขกุญแจเร็ว รอช้าไม่ได้แล้วผมจัดการเองปึ้ง ถิงถิงไม่เป็นไรใช่ไหม ทำไมถึงเป็นนายล่ะ ฮะ นายมาอยู่ในห้องได้ยังไงกัน ผมเออประธานลู่ให้ผมมาหยิบเสื้อนอกที่ห้อง พอเข้ามาคุณหนูก็กระโจนเข้ามาฉีกเสื้อผ้าผม ไอ้ชั่วลู่ลี่หยางอยู่ไหน เรียกหาผมทำไมเหรอ ฮะ นายเห็นชัดอยู่ว่านายดื่มแก้วนั้นไปทำไมถึงได้ <laughs> ขอแนะนำว่า พี่รีบจัดการเรื่องว่าป้านี้ให้เรียบร้อยเร็วๆหน่อยนะทุกคนกำลังดูอยู่ อี นายสินะเป็นฝีมือของนาย หุบปาก ส่งแขกให้กลับไปก่อน ได้ ผู้ซีเผิงไม่นึกเลยว่าจะกล้าหลอกฉันแถมยังใส่ร้ายกับลี่หยาง ลี่หยางนายก็ออกไปก่อนเถอะเรื่องนี้ฉันจะจัดการเองอืม ลู่ลี่หยางเสื้อคุณเป็นผ้าทอเหรอ แค่เปลี่ยนเสื้อนอกตัวเดียวหายหน้าหายตาไปตั้งครึ่งชั่วโมง ตามหาผมอยู่ตลอดเลยเหรออะ พูดไร้สาระอะไรเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ ทำไมแขกถึงไปกันหมดแล้ว จุ๊บ ทำไมถึงไม่ตอบฉันล่ะคะ เราไปกันเถอะ ระหว่างทางขากลับผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย อะไรนะ นึกไม่ถึงเลยว่า จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นฝีมือของ ผู้ซีเผิงล่ะคะ อืม ผู้ซีเผิงคนนั้นไม่มีทางยอมโดนถอดออกจากบอร์ดบริหารอย่างสมัครใจหรอก เดิมทีผมกังวลว่าเขาจะลงมือกับคุณ แต่ยังดีที่แค้นแค่ผมคนเดียว สามชั่วโมงก่อนหน้านี้บ้านของ ผู้ซีเผิง คุณชายฟู่ เดี๋ยวพองานเริ่มแล้วนายหาโอกาสมาเหมาะแล้วมอมเหล้าถึงๆซะ อ๋อจริงสิเสียยาให้เธอด้วยแล้วค่อยหาวิธีพาเธอไปที่ห้องของลู่ลี่หยาง สายของลี่หยาง อ๋อคุณหนูถิงถิงรับปากว่าจะให้ความร่วมมือแล้วไม่ใช่หรอครับทำไมต้องวางยาเธอด้วย นายจะไปเข้าใจอะไรถึงถิงถิงถึงเด็ก ถ้ายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มจะทำยังไงล่ะ ก็ ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้กับเธอก็เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างนั้นราบรื่น ติ้ง ไม่รู้จัก หมายเลขที่ไม่รู้จัก วันนี้ผู้ซีฝงลงมือ ผมเตรียมการล่วงหน้าแล้ว คุณระวังตัวด้วย ผู้ซีเฝิงทำแบบนี้กับน้องสาวแท้ๆตัวเองเพื่อจัดการกับคุณ ตอนนี้คนที่ ชื่อเสียงเสียหายก็มีแค่ ผู้ถิงคนเดียว โหดร้ายเกินไปแล้วจริงๆ เธอก็ได้รับผลผลกรรมของเธอแล้ว แต่หลังจากนี้ถ้ามีเรื่องแบบนี้อีกคุณบอกฉันล่วงหน้าก่อนได้ไหม ฉันเองก็อยากสั่งสอนพวกเขาสักหน่อยเหมือนกัน <laughs> จุ๊บอืม จู่ๆมาจูบฉันทำไมคะ เห็นคุณภรรยาอยากออกโรง เพื่อผมแบบนี้ผมก็ต้องจูบให้รางวัลสักหน่อยสิ ใครบอกว่าจะออกโรงเพื่อคุณนะ ฉันจะทำเพื่อชื่อเสียงของฉัน ทำเพื่อตัวฉันเองต่างหากล่ะ ว่าไงก็ว่างั้นก็ได้ <laughs> เมื่อไรเธอจะแก้โรคปากไม่ตรงกับใจได้สักทีนะ คุณอาฟู่ คุณอาฟู่ทำไมเขาถึงโทรหาฉันล่ะ อีสเวลี่หยางอยู่กับเธอหรือเปล่า ค่ะคุณอา เธอคงรู้เรื่องของถิงถิงแล้วสินะ ลี่หยางเกือบได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ฉันเลยคิดว่าควรจะบอกอะไรพวกเธอสองคนสักหน่อย ฉันตัดสินใจจะไล่ฟู่ถิงออกจากบ้านตระกูลฟู่ ฮะ แบบนี้จะเหมาะสมหรอคะ ไม่ว่าอย่างไงทุกคนก็รู้ว่าฟู่ถิงเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณ ฉันไม่ได้สงสารเธอนะคะ แต่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นสุดท้ายแล้ว คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือผู้หญิง ฉันพิจารณาถึงเรื่องนี้แล้ว ก็เลยจะบอกความจริงเกี่ยวกับสถานะของฟู่ถิงต่อสาธารณชน จริงๆแล้วเธอเป็นหลานสาวของฉัน เธอไม่ต้องอาศัยอยู่กับครอบครัวของฉันก็ได้ เพราะเธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว เด็กคนนี้ใจดีจริงๆ เหมือนแม่เธอเลย หลังจากนี้บ้านเราก็จะมีรุ่นหลังแค่เธอกับลี่หยางสองคนแล้วนะ พวกเธอ ต้องมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆด้วยล่ะ จิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์ พูดถึงได้รับกรรมที่ตัวเองก่อนแล้ว ฉันไม่ร้องขออะไรให้เธอหรอกค่ะ แต่ คนที่ควรถูกลงโทษจริงๆคือ ผู้สีเผิง เขาหลอกลวงและหลอกใช้ผู้หญิงเพื่อให้ตัวเอง บรรลุจุดประสงค์มันน่าละอายมากเลยนะคะ เอ๊ะ คุณอาฟู่ผมลี่ยางนะ เรื่องนี้คุณจัดการก็ได้เราไม่มีความเห็นอะไร ได้ครับ สวัสดีครับ อืม ทำไมถึงไม่ให้ฉันพูดคะ เห็นชัดอยู่ว่าเรื่องนี้คนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุดก็คือ ผู้สีเผิงอะ ถ้านี่เป็นคดีที่คุณรับผิดชอบคุณจะคุยกับลูกความของคุณแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนอยู่แล้ว แต่ผู้เจิ้งชวินเป็นนักธุรกิจที่เน้นผลกำไร ชื่อเสียงของครอบครัวเสียหายเพราะผู้ถิง นี่เป็นโทษที่เบาที่สุดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็หาลูกสาวแท้ๆของตัวเองเจอแล้ว ไม่มีทางที่เขา จะเอาแต่สนใจลูกสาวบุญธรรมที่เอาแต่ใจของเขาอยู่แล้ว งั้นจะปล่อย ผู้สีเผิงไปแบบนี้เหรอคะ ไม่หรอก ถึงเราจะต้องไว้หน้าอาฟู่ แต่ก็ไม่นึกเลยว่าไอ้ชั่วนี่จะกลับมายุ่งกับภรรยาของผม ผมจะคิดบัญชีย้อนหลังกับเขาให้เองนะ แต่แปลกมากๆนะคะ นิสัยและสถานะของคุณอาฟู่ ให้ใครสักคนโทรมาแจ้งเราก็ได้ ทำไมต้องโทรมาเองด้วยนะ แถมยังโทรหาฉันอีก ทำไมไม่โทรหาคุณโดยตรงเลยล่ะคะ คงรู้ว่าผมขับรถอยู่มั้ง อย่าคิดมากเลย เรากลับบ้านกันเถอะ สักวันอีอีก็ต้องรู้ความจริง แต่ความจริงเรื่องนี้ ใครที่ควรเป็นคนบอกเธอล่ะ มันถึงจะทำร้ายความรู้สึกของเธอได้น้อยที่สุดกันนะ เอียด เชิญ ไปไหนคะ จะกลับบ้านไม่ใช่เหรอ ทรมานมาทั้งวัน ยังไม่ได้กินอะไรเลย หาอะไรกินกันก่อนเถอะ อีอีของผมคงไม่ได้เกลียดของหวานหรอกใช่ไหม ไปไปไป แค่ล้างจานให้สะอาดยังทำไม่ได้ ยังกล้ามาขอค่าจ้างปึก ใส่หัวไป ฮะ ลู่ลี่หยาง สวะจริงๆ คุณรู้จักคนคนนี้เหรอคะ ไม่รู้จัก ไปกันเถอะ เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พ่อของฉันให้งานและอนาคตที่สดใสกับนาย ทำไมนายต้องทำแบบนี้กับเขา ฉันต้องการเงินก้อนนั้น ต้องการมากจริงๆ ตอนนี้ลู่ลี่หยางก็อยู่ดีกินดีมากเลยไม่ใช่เหรอ มีบ้าน มีทรัพย์สิน มีคนรัก ถึงจะเสียพ่อไปแล้วก็ตาม ทำไมเธอถึงอยู่บ้านล่ะ ที่ไม่ควรอยู่บ้านก็คือนายมากกว่า ยังไม่ไปหางานทำอีก พี่พี่ใช้ไม่ได้ขนาดนี้เลยสินะ มีแต่พวกสวะไร้ประโยชน์ทั้งนั้น แม้แต่ยายแก่ เย่ม่านชิงนั้น ก็ยังพึ่งไม่ได้เลย ฉันแค่อยากจะกำจัดกู้อี้เสวยมันยากขนาดนี้เลยล่ะ น้องพี่ที่เธอพูดเรื่องอะไรนะ นายรู้ไหมว่าทำไมนายถึงหางานทำไม่ได้ ฉันจะบอกนายเอง เพราะลู่ลี่หยางไง ประธานลู่ที่มีอำนาจพลิกฟ้าได้ พูดแค่ประโยคเดียว บริษัททั้งเมืองก็ไม่มีใครกล้ารับพี่มาทำงานด้วยแล้ว พี่ชายที่รัก นายจะทนการรังแกแบบนี้ได้นานแค่ไหน ไม่อยากแก้แค้นเขาเหรอ ขอแค่นายทำให้กู้อี้เสวยหายไป ลู่ลี่หยางก็จะต้องกลายเป็นบ้าแน่ ลู่ลี่หยางจงใจทำให้ฉันหางานทำไม่ได้เหรอ ในเมื่อนายไม่ให้หนทางมีชีวิตรอดกับฉัน งั้นฉันก็จะไม่ให้นายอยู่สุขสบายเหมือนกัน หงอยู่คอนสตรักชั่น ฐานลูกความร่วมมือในครั้งนี้เป็นที่น่าพอใจมาก ยังไงก็ขอให้คุณติดตามผลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ฝ่ายให้ความร่วมมือ คุณเกรงใจเกินไปแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ผมควรทำอยู่แล้วครับ ลู่ลี่หยางกุอี้เสวย พอฉันอยากจะตามหาพวกนายก็มาหาเองถึงที่เลยนะ มีสิทธิ์อะไรไม่ให้ฉันมีชีวิตต่อ แต่พวกนายกลับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขล่ะ จะให้พวกนายต้องชดใช้ ทำให้ลู่ลี่หยางทรมานยิ่งกว่าตาย คนคนนั้นใครน่ะ ขวางเขาไว้ คุณเป็นใคร กรุณาหยุดก่อนครับ เด็กไป เออเอ๊ะ ระวัง ฮะ ตายซะเถอะกู้อี้เสวย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เรียกรถพยาบาลเร็ว มีคนบาดเจ็บ รีบแจ้งตำรวจสิ คาเฟ่ชั้นล่าง สำนักงานกฎหมาย อี้เสวยทางนี้ ไง นี่คือหลินเฟยคนไม่เคยว่างของเรา ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้ว่างมาหาฉันที่สำนักงานทนายความได้ล่ะ ข้าน้อยผิดไปแล้ว ช่วงนี้ข้าน้อยลำบากลำบนเหมือนกับเป็นวัวเป็นม้าเป็นที่บ้านตระกูลฉินน่ะ พอว่างก็รีบมาหาคุณหนูกู้ทันทีเลยเจ้าค่ะ <laughs> แบบนี้ค่อยฟังขึ้นหน่อยนะ แต่ครั้งนี้ฉันมาเพราะมีเรื่องสำคัญนะ อีอีช่วงนี้เธอได้ข่าวคราวของโยอี้บ้างไหม โยอี้ไม่มีนะ ทำไมเหรอ ฉันก็บอกไม่ถูกรู้สึกแค่ว่ามันแปลกมากๆน่ะ ฉินเสี่ยวหยางน่าจะโดนโย่อี้เทเร็วๆนี้ ช่วงนี้ไม่นึกเลยว่าจะกลับบ้านมาร่วมมือกับฉันเพื่อตบตาคุณท่านฉินทุกวันเลย มีอะไรแปลกตรงไหน คุณท่านให้เขาหยุดงานไม่ใช่เหรอ เขาต้องแสร้งทำเพื่อให้ได้ไปทำงานอีกครั้งไง เธอไม่เข้าใจอ่ะ เมื่อก่อนทุกสามวันโย่อี จะติดต่อฉินเสี่ยวหยางมาครั้งหนึ่ง จะได้รับประกันได้ว่าตู้ เอ ที เอ็ม ในรูปแบบมนุษย์ยังสนใจแค่เธอ นี่มันผู้เชี่ยวชาญชัดๆ ไม่เจอกันสองสามวัน ยังไม่ลืมฉันใช่ไหม ฉันจะลืมราชินีนักบัลเล่ของฉันได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ก็แปดวันแล้ว แถมตอนเช้าฉินเสี่ยวหยางก็ไปทำงาน แต่ก็ยังกลับบ้านทุกวัน ทำให้ฉันต้องแสร้งทำเป็นเป็นคนดีต่อหน้าคุณท่านฉินทุกวันเลยนะ อืม ก็แปลกอยู่นิดหน่อยนะ ขนาดคนที่เข้าใจอะไรยากอย่างเธอยังรู้สึกว่าแปลก งั้นก็ต้องมีปัญหาแน่ๆล่ะ นี่เธอพูดขนาดนี้ ไม่ไว้หน้าฉันเลยนะ อย่าคิดมากขนาดนั้นเลย บางทีโย่อี้อาจจะแค่เปลี่ยนเป้าหมายก็ได้ แต่ทำไมจู่ๆเธอถึงเทฉินเสี่ยวหยางที่หลอกง่ายขนาดนี้ไป เป็นไปได้หรือเปล่าที่เธอยังมีความหวังกับลู่ลี่หยางอยู่ โอ้ย รีบดูข่าวเร็วมีคนถือมีดอยู่ที่หน้าหงอยู่คอนสตรักชั่น เกิดอะไรขึ้นมีคนบาดเจ็บไหม ได้ยินว่าประธานลู่แห่งหงอยู่คอนสตรักชั่นถูกแทงจนบาดเจ็บ รถโรงพยาบาลกับรถตำรวจมารับตัวไปแล้ว ฮะ อีอี ฉันได้ยินผิดไปหรือเปล่าที่พวกเขาพูดถึง เออ คือลู่ลี่หยางเหรอ นี่อีอีรอฉันก่อนสิ ฉันไปด้วยกำลังผ่าตัด ปึ้ง กำลังผ่าตัด คุณหมอคะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บสาหัส ถึงตอนนี้จะช่วยชีวิตได้แล้ว แต่ก็ยังขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวหลังผ่าตัด ฮะ ขอโทษนะ เราพยายามเต็มที่แล้ว แต่แม่ของเธอก็ยัง คนตายแล้วฟื้นกลับมาไม่ได้ ยกโทษให้ฉันด้วยเถอะนะ แม่จะตายไม่ได้นะคะ หนูต้องการแม่ อีอี ฮะ ลู่ลี่หยาง ทำไมต้องร้องไห้ขนาดนี้ด้วย ใครรังแกคุณล่ะ ฉันมาช้ากว่าเธอแป๊บเดียวเองเกิดอะไรขึ้น พวกเธอทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้ล่ะ ตอนที่ขึ้นมาฉันก็เจอเขาเข้าพอดี ก็เลยมาหาเธอด้วยกันไง คุณไม่ใช่คนในครอบครัวของผู้หญิงคนนั้นเหรอ คนที่ผ่าตัดอยู่คือผู้หญิงเหรอ ใช่ครับ อืม น่าขายหน้าจริงๆ งั้นเธอก็คิดว่าลู่ลี่หยางตายแล้วเหรอ ไม่นึกเลยว่าอีอีจะห่วงผมขนาดนี้ อืม แต่ผมไม่เป็นอะไรมาก คนที่โดนทำร้ายจริงๆคือลูกค้าผู้หญิงที่เจอกับผมวันนี้ ก็คือคนที่นอนอยู่ในห้องผ่าตัดนั่นแหละ เจอตัวฆาตกรหรือยังคะ เขาชื่อโยกัง เป็นพี่ชายของโยอี้นะ ฮะ เขามีความแค้นกับผู้หญิงคนนั้น ทำไมเขาต้องเลือกลงมือที่หงอยู่คอนสตรักชั่นด้วย ถ้าพูดให้ถูกเป้าหมายดั้งเดิมของโยกัง น่าจะเป็นคุณ ฉันเหรอ เขาอยากจะฆ่าอีอีทำไม ยังไม่รู้แน่ชัด ตอนที่เขาวิ่งมา เขาตะโกนเรียกชื่อของคุณด้วย รูปร่างหน้าตาของผู้จัดการสาวคนนั้นก็คล้ายกับคุณมาก ไปตายซะกูอีสเว ผมเดาว่าเขาคงหุนหันพลันแล่นมากไป จนจำผิดคน และทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แสดงว่าเธอบาดเจ็บเพราะฉันเหรอ เมื่อกี้นี้หมอก็บอกว่าอาการเธอไม่ค่อยดี เธอคงจะไม่ การผ่าตัดประสบความสำเร็จ ผมจะหาหมอที่เก่งที่สุดมาทำการรักษาต่อไปไม่ต้องกังวล ถึงพูดแบบนี้จะไม่ค่อยเหมาะสม แต่ก็โชคดีมาก โชคดีที่คนเจ็บไม่ใช่คุณนะ เลิกคิดได้แล้ว ฉันก็ไม่ได้เป็นไรไม่ใช่เหรอคะ อาการของคนไข้เป็นยังไงบ้าง เห็นชัดว่าฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโยกัง เขากลับคิดจะทำให้ฉันตาย ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับโยอี้น้องสาวของเขา ฉันไม่ใช่ซาลาเปานุ่มๆที่ยอมให้ใครทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ในเมื่อกล้ามาโจมตีฉันอย่างโจ่งแจ้งแบบนี้ ฉันจะทำให้พวกเขารู้เอง ว่ากรรมตามสนองเป็นยังไง นายบอกว่าโยกังรู้เรื่องที่ฉันขัดขวางไม่ให้เขาหางานได้เหรอ ครับ บริษัทที่เขาไปสมัครก่อนหน้านี้ถาม และทะเลาะกันหนักมาก ไอ้บ้าคนนี้ แต่นั่นไม่ได้อธิบายว่าทำไมเขาถึงต้องการโจมตีอีอี แม้ว่าทุกคนในเมืองจะรู้ว่าอีอีคือชีวิตคู่ชีวิตของฉัน แต่เขาเพิ่งออกจากคุก เขาไม่ควรรู้ว่าใครเป็นภรรยาของฉัน คุณจะบอกว่ามีคนบอกเขางั้นเหรอ ไปตรวจสอบโยอีดูว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า